แล้ววันนี้เราจะมาหารอง
รองเท้าที่ดูแล้วรู้สึกมีความสุข
ราคามันถูกกว่าที่ห้าง ราคามันถูกถูก สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาตามหารองเท้าที่เหมาะสมกับพวกเรากันที่สถานีกงกวน
พวกเราอยู่ทางออกออกประตูสี่นะครับ
ทำไมต้องออกทางนี้ทั้งๆที่มันเป็นบันได
เพราะว่าจะได้ออกกำลังกาย
ไม่ใช่ เพราะว่าออกประตูสี่ใช่ไหมเดินตรงไปอีกนิดนึงมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนรองเท้าที่นี่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาหารองเท้าอะไร
รองเท้าที่ดูแล้วรู้สึกมีความสุข
เหรอ
ใช่
ส่วนโบโบก็จะมาหารองเท้าที่ใส่แล้วสีมันเป็นมงคลกับชีวิตนะคะ อยากให้ทุกคนทายกันเข้ามาตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าโบโบจะไปซื้อรองเท้าสีอะไรที่มันเป็นมงคลกับชีวิตคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างโบค่ะ มามาดูรองเท้า
เจอชอบอันนี้มากเลย นี่มันถูกมากเลยเขียนว่าเดี่ยวเจอ
แปลว่าอะไร
มันไม่ได้แปลว่าลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันแปลว่าลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หกก็แปลว่าจะขายในราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งดูแล้วมีความสุข
โบโบชอบคู่นี้อ่ะน่ารักเนาะอย่างเงี้ยมันใส่เดินง่ายด้วยแต่งตัวง่าย
ฮะ
ตรงนี้
ใส่เดินง่ายคือยังไงนะยังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำ
ทำไมเราถึงมากงกวนสาเหตุที่เรามากงกวนนะมีร้านรองเท้าแบบเรียงกันเยอะมาก ราคามันถูกกว่าที่ห้างด้วย ถ้าเราเห็นราคาตรงนี้สองหกห้าศูนย์นี้คือราคาที่ห้าง
อืม
แต่ว่าถ้าเนี่ยข้างล่างเขาก็บอกว่าเขาขายเท่านี้สองหนึ่งสองศูนย์คือที่กงกวนนะจะขายถูกกว่าในห้าง ไม่ไม่เขียนใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยเธอจ้าเธอจ้าถ้าจ้าคือราคาโปรโมชั่น
โอเค แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมาซื้อรองเท้าที่กงกวนซึ่งเมื่อกี้โบโบตอบไปแล้วแต่ว่าคำถามเพิ่มเติมคือทำไมไม่ไปซื้อที่ซีเหมินมันเป็นคำถามที่มูลค่าสี่สิบล้านบาทใครตอบได้
ตอบได้ เพราะว่าที่กงกวนเราถนัดกว่าเราเลยมากงกวน
ว่า ไม่เกี่ยวเพราะว่าซีเหมินนะค่าเช่าแพงแล้วก็ราคาก็จะแพงไปหน่อยถ้าไม่มีโปรนะ
เราอยากถามอ่ะ
อ่าฮะ
ทำไมคนไต้หวันชอบใส่รองเท้าผ้าใบ
เพราะว่าพวกเราไม่เดินเท้าเปล่าไง
ที่เขาใส่เยอะอ่ะเพราะว่าเขาเดินเยอะจริง
อ๋อใช่แล้วก็ที่ไต้หวันฝนตกถ้าไทเปนะฝนตกเยอะมากด้วยถ้าไม่ใส่รองเท้าผ้าใบนะก็จะเปียกเท้าอ่ะซึ่งมันจะไม่สบาย
น่ารักน่ารักเจออะไรที่เขาอยากจะได้แล้วอะค่ะ
ใช่รู้สึกว่าร้านนี้มันมีรุ่นที่จะชอบเยอะกว่าเพราะมัน nike หรือเปล่า
น่าจะใช่เพราะมันเป็นช็อป nike เลย รออะไรอยู่ช้าอยู่ใหญ่
นี่ จะซื้อคู่นี้
เอาละเว้ยโดนป้ายยาละเว้ย โอ้โหหล่อจังเลยค้างไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องเลื่อนขึ้นหน้าแล้วเนี่ยเขาเอาไว้เล่นบาสอ่ะ
บาร์หรอไม่ใช่เต้นฮิปฮอปหรอเนี่ย
ใส่ผ้าใบ
ไปรีบไปดูร้านอื่น นี่ต้องห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านอ่ะซื้อได้หลายคู่ ต่อให้นานเพียงใดรักแร้ก็ยังคงเป็นรักแร้เคยฟังว่าเขาร้องว่ารักแท้แต่ฉันร้องว่ารักแร้
คือฟังแล้วรู้สึกเหม็นเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นตะคริวเป็นตะคริวตะคริวแดกคนเก้าเก้าสาธุให้บัวหาย
โอ้ ไหนลุกขึ้นมาหน่อยค่ะ
สาธุ
จริงๆชุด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 อันนี้มันใหญ่ไปนิดนึงดูดิมันเหลือข้างหลังเยอะมากเลยอะนี่ นี่รู้สึกใหญ่อะนี้นะ
สงสัยสีไม่ค่อยถูกโฉลกแล้วแหละถ้าสมมติถูกโฉลกอะต่อให้มันใหญ่เราก็จะบอกว่าเฮ้ย
อุ้ยมันพอดี ขอให้ได้ซื้อเถอะก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ไปเอามาให้ครบชุดเลย
จะซื้อจริงใช่ไหมอ่ะแล้วใช้บัตรใครวะ
ก็ใช้บัตรเจอ
เอสซี บี เจ ซี บี ใช้ที่ต่างประเทศ cashback ตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ สะสมคะแนนได้ด้วย
อ๋อ มันใหญ่ไปไหม
ก็ถ้าแบบว่าลังเลขนาดนี้กลับไปต้องนอนไม่หลับแน่ๆเอาไปเลย
มันไม่มีรองเท้าที่ใหญ่
เหรอ คู่นี้แหละ
ที่
คู่นี้แหละ เดี๋ยวเออแต่กล่องให้หน่อยนี่จะใช้บัตรเจเจบัตรเจเจบัตรเจเจ เนี่ยเห็นไหมมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลามาแถวเนี้ยคือเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะเอาอะไรหรอก เจ๋ชอบ Converse ใช่ไหม
น่ารักไหม
น่ารักดี อร่อยไหม
ไม่อร่อยสิ
เอาเหรอนึกว่าชอบกินฉันก็ว่ารองเท้าฉันหายไปบ่อยๆเธอเธอเอาไปกินใช่ไหมทุกๆคนคะความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจเจอนอกจากจะกินมังแล้วยังชอบกิน รองเท้าด้วย
อันนี้อร่อย อันนี้น่ารัก
อันนี้น่ารักค่ะ
เออลองลองลอง
ลองลองลอง
นี้ไม่ใช่十号ไม่ใช่เบอร์สิบอันนี้九号半เก้าเบอร์เก้าครึ่ง ซึ่ง ตีนเจอ เล็กมาก
ไม่พอดูแน่นมากอ่ะ
มันน่าจะ โอเคแหละ ได้อยู่นะ เฮ้ย คือพอเห็นอย่างนี้ก็รู้สึกมันน่ารักดี
อ่า
มันพีคตรงที่ว่าพอยกเงยเฮ้อมันดีเหมือนตัวเอง
อ๋องั้นต่อไปต้องเดินยังไงเวลาเดิน
อย่างนี้เลย
มันไม่เห็นอยู่ดีอ่ะยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีกหล่อหล่อมากจ้ะ
โอเค ซื้อไปสักสิบคู่เลย
ซื้อเลย
อ่ะ
รูดบัตร
รูดบัตร เอส ซี บี เจ ซี บี ซื้อที่ต่างประเทศได้ cashback สามเปอร์เซ็นต์ได้สะสมคะแนนด้วยนะเว้ย
สรุปจะเอาไหมอ่ะคู่เนี้ย
ชอบนะ แต่ว่าขอกลับไปคิดก่อนคิดคืนหนึ่งก่อน
โอ้ใช่ใช่ใช่คือจะบอกว่าตลาดกรุงกวดมันใกล้หอเนาะใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็จะชอบมาอย่างนี้แหละเดินมาดูเสร็จปุ๊บคือแบบมันรู้สึกว่ามันเป็นรักแท้จริงๆหรือเปล่า
ใช่
หรือว่ามันเป็นแค่แบบความ
หลักแหล่
หรือมันเป็นแค่รักแร้ที่แบบมันเป็นความปรารถนาเพียงชั่วข้ามคืนถูกไหม เราก็จะกลับไปนอนก่อน ถ้าเรานอนตื่นขึ้นมาแล้วเรายังได้ เราเดินมาซื้อ ใช่เพราะฉะนั้นโบโบก็มีคู่ที่อยากได้
ทุกคนอย่าชงตรงโกอูนะครับ
อย่าชงต้งโก้อู้คือ
คืออยากช้อปปิ้งตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตามใจ
แบบอยากได้ก็ซื้อเลยมันไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดก่อน
ใช่ ชงต้งมันเป็นความพุ่งอะค่ะ พุ่งโดยไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอย่าซื้อโดยไม่คิด เราต้องคิดหนึ่งคืนแล้วมาซื้อเลย เราทำสนธิสัญญากันไว้ว่า ถ้า
พรุ่งนี้ชอบ
ถ้าพรุ่งนี้
จะมาซื้อ
ใช่
รอดูเลยพรุ่งนี้จะชอบหรือไม่
ถ้าพรุ่งนี้ยังชอบอยู่โบโบก็จะมาซื้ออีกเหมือนกัน รอดูนะคะว่าจะได้มาอีกหรือเปล่า และในวันนี้นะครับพวกเราก็ได้พามาซื้อรองเท้าผ้าใบในแหล่งที่ดีที่สุด รูดปื๊ดรูดปื๊ด
รูดบัตร เอส ซี บี เจ ซี บี
เออ
เอ อ
ฮะ
มีเธอทุกวันก็อันนี้ยะ
ก็คือหลังจากที่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งรองเท้าใหม่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นรถไฟฟ้ากลับที่พักแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปวดฉี่มากไปก่อนนะ
เข้าห้องน้ำชายด้วยนะเว้ย